It's getting serious on this track, fam.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ channel NB Thailand Land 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 นี่มี Echo ด้วยเราก็อยู่กับ Kawasaki Z1000 นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ คลองประปาอะไรนะคลองประปามหาสวัสดิ์
มหาสวัสดิ์บรรยากาศดีมากครับ
สุดยอด Z1000 2014 ท่อนี่ท่ออะไรครับ
ท่อของพี่ใหม่ซาฟารีฮะ
ใหม่ซาฟารีเหรอ
ได้ จัดมา 6,500 ใช่ครับเคลมฟรีไป2 รอบ
นี่ครับสาวกพรฮับ ตอนนี้เขาแบนนี่ไปประท้วงกับเขาป่ะเนี่ย
ไปครับไป
<laughs> แจ้งวัฒนะ ขอดูหน้าปัดหน่อยครับ โอเคเสร็จปัดเสร็จแล้ว นี่
อุ้ย
อ้าว
ไม่ติดด้วย
<laughs> เอาดีๆเอาดีๆเนี่ย
สงสัยหัวเทียนบอด สงสัยอายกล้อง อ้าวไม่ติดนะเนี่ย
เอาแล้วไง
ติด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 แล้วเล่น
อ๋อ โอ้
แกล้งแกล้งแกล้ง
สุดยอด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เป็นไงครับเพื่อนๆ กับเสียง Kawasaki Z1000 ชมพู สีหวานนะ แต่เสียงนี่โหดชิบหายเลย ต่อไปเป็นหัวข้อหลักของเราที่มาในวันนี้ดีกว่าทำไมถึงเลือกสีชมพู
ความชอบส่วนตัวมากกว่าสะดุดตา
บ็อกเซอร์กางเกงใน
ใช่ใช่
สีชมพูหมดเลย สวยนะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับเสียง Kawasaki Z1000 สีชมพูของเรา ถ้าชอบฝากกด Like กด Share กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
It's getting serious on this track, fam.